สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง เอ บี เอ็น หนึ่งสองสาม นะคะ วันนี้เห็นเราสักทีสักทีสักที ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็เลยตื่นเต้น เห็นเราในสถานที่เดิมนะคะ ก็แปลว่าเราจะพาทุกคนมาดู React นะคะ ซึ่งวันนี้แตกต่างจาก React อื่นๆ ก็คือ React อื่นๆ เราจะ React เพลงนะคะ แต่วันนี้เราจะมา React ซีรีส์นะคะ ดื้อเฮียก็หาว่าซนจริงๆ อันนี้นะคะ เป็นซีรีส์ในค่ายของดูมันดิ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปรับชมกันเร็วๆนี้ แต่ขอพูดก่อนว่าทุกคนต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์รัวๆเลย แล้วอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ลงใต้ล่างได้เลย ถ้าไม่ยากลำบากเกินไป เราก็จะหยิบขึ้นมาทานนะคะ หรือว่าถ้าจะให้เราดู react ใครคู่ไหนหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลย หรือว่าแบบเออเอออันนี้เห็นด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะเราจะมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะ เพราะเราเป็นคนตอบเอง เออ เพราะฉะนั้นเราไปชม react ดีกว่า เกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อจากนิ่ง นิ่งเฮียก็หาว่า ซื่อ เออ เป็นเรื่องนั้นก็คือได้ดูเป็นเรื่องของพี่ซีกับน้องนูนิว แต่เรื่องนี้นะคะเป็น เรื่องที่เป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นโลกโคจร เขาเรียกว่าเป็น คล้ายๆจะภาคต่อ แต่ก็ไม่ใช่ภาคต่อ เขาเรียกว่าอะไรอะอธิบายไม่ถูกอะทุกคนเข้าใจว่าเพราะตัวละครโคจรกันหมดเลยในซีรีส์นี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเป็นพี่แม็กกับน้องนัทนะคะ รับเป็นตัวหลักเลย เพราะฉะนั้นเพื่อให้ไม่การเป็นการแบบแบบแบบตื่นเต้นทุกคน ด้วยความที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานตื่นเต้นเฉยเลย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า Teaser นะคะ ดื้อเฮียก็หาว่าซน จะซนขนาดไหนและ ดื้อขนาดไหนเราต้องไปชมกันเลย ไป <laughs> ก็คือตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะไรวะ <laughs> เอ้เอ้ย ก็ ระหว่างนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อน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 มาดูกันเลยนะ
เฮียอี้เคยรักเดียวบ้างไหม
เฮียอยากขยายความสัมพันธ์แต่เฮียกลับมาคิดดูแล้วว่าเฮียยังไม่พร้อมอะ
เฮียเคยใส่ใจเดียวจริงๆ
เฮียแล้วเดียวกลัวเสือเฮียไม่บอกเฮีย
เดียวไม่ใจที่หลบเหมือนเฮียคิดเดียวไม่ใจสักคำ
เฮียแล้วเดียวกลัวเสือเฮียไม่บอกเฮียรัก
เฮียรักเดียวจริงๆผ่านไป
แล้วเดียวกลัวเสือเฮียไม่บอกเฮียอยากขยายความสัมพันธ์แล้วเดียว
เดียวพิจารณา
ขอเวลาเฮีย
ผมชื่อคนเดียว ที่กลัวการอยู่คนเดียว และสะดุ้งตื่น พอนอนฝันร้ายเกือบทุกคืน คนนั้นเนี่ยเฮียอี้ คู่หมั้นของผม เฮียโคตรดุ แต่บางที เฮียก็เหมือนจะอ่อนโยน ส่วนชีวิตคู่ของพวกเรา
น้องหมา
เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย
ดึกแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ จำได้สิครับ วันเกิดทั้งทีทำไมเฮียจำไม่ได้ วันเสาร์ใช่ไหมครับ ได้สิ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเฮียไปรับที่สนามบินนะ โอเคครับ
อ้าวอ้าว
ฮัลโหลเกื้อ คือเฮียอี้อะ เฮียอี้มีคนอื่นเนาะ เดี๋ยวพี่เหลียงก็ได้ยินนะเกื้อ คือเดียวก็ยังไม่รู้หรอก แค่สงสัยเฉยๆอะ
งั้นเราไปพิสูจน์กัน
เดียวเขาทำไงดีอะเกื้อ
อ้าวเฮียอี้
หลังจากนี้ เดียวต้องรู้สึกยังไง
ใจเย็นก่อนเว้ยมึง
เฮียอี้ต้องโดนตีคนเดียวเท่ากับการอยู่คนเดียวอืม
เดียวคิดว่าเดียวจะย้ายไปอยู่ที่สวิตอะ
ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
อืม วันก่อนอยากขยับความสัมพันธ์ วันนี้มาลังเล เดียวคิดว่าเฮียคงไม่ได้ต้องการเดียวจริงๆ
เฮียจะมาห่วงอะไรตอนนี้ครับ ป่านเนี้ยเดียวมันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
บอกมา คนเดียวไปไหน เดียว โหย
หลังจากนี้
อืม
เฮียจะได้มีอิสระ ได้ทำอย่างที่เฮียอยากทำ ส่วนเดียว ก็จะไปตามทางโดยที่ไม่มีเฮียอีกต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลเกื้อ
ไอเดียว ทำใจดีๆนะ
โอ้ย ลูกฉันจะใจแข็งไหมล่ะ ไม่แข็งแล้ว อืมอย่าร้องไห้
หายไวๆนะครับเฮีย
อืมบอกแล้วลูกฉัน ลูกฉัน ไม่ใจแข็งโลก
เฮีย เฮียฟื้นแล้วเหรอครับ เฮีย
คุณเป็นใครครับ
อ้าว
คุณเป็นใครครับคุณเป็นใคร เฮียจำได้ว่าเรากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่หรอ
ไม่ครับ เรากำลังจะเลิกกัน
เลิก ใครจะเลิก เฮียไม่เลิกกับน้องเดียวหรอกนะ แล้วทำไมเรายังไม่แต่งงานกันอีก รออะไรอยู่
เฮีย เดียวกำลังจะถอนหมั้นครับ เฮียคงจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ยังไงเดียวจะเลิก ที่เฮียยี่เขาเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าความจำเสื่อม
แต่ตอนเนี้ย เฮียเขาดูรักมึงจริงๆนะเว้ย
แต่ถ้าความทรงจำเฮียเขากลับคืนมา นึกได้ว่าไม่รักเดียวเดียวจะทำไงล่ะเกื้อ
นูนิวลูก
เดียวต้องกลับไปเสียใจแบบเดิมซ้ำๆมาหรอ
เกลือดึง
ถึงมึงจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้
ดึงสติ เดียวเร็ว
ตอนมึงตื่นมากูเชื่อนะว่ามึงความจำเสื่อมแต่ตอนนี้กูรู้นะ ว่ามึงจำได้แล้ว
เหลี่ยมพอๆกันเลยเพื่อนกันไง
มึงนี่รู้ทันกูตลอด
กูเป็นเพื่อนมึง เรื่องแค่นี้ทำไมจะมองไม่ออก
น้องเหมือนไม่ได้รักกูแล้ววะ
เออ ก็เธอมี อุ้ย ก็เธอมีคนอื่นไง
ถ้าน้องไม่ได้รักมึง
เออ ใช่ปะ
มึงก็แค่ทำให้น้องรัก ตอนนี้คนเดียวยังไม่รู้
อุ้ย
ว่าความจำมึงกลับมา มึงใช้โอกาสตอนที่มึงความจำเสื่อมเนี่ยทำให้ทุกอย่างกลับมาดีซะ
แป๊บนึง
ตอนนี้ถ้าน้องอยากให้มึงเป็นหมา มึงก็คงต้องเป็น
ก็คือ เราทำที่ตั้งไฟพังไว้
เจ็บ
แล้วเมื่อไหร่เฮียจะกลับบ้านครับ
กลับไปไหนที่นี่บ้านเฮีย
เดียวหมายถึงคอนโดของเฮียเราไม่เคยอยู่ด้วยกันที่นี่สักหน่อย
ไม่เคยก็เคยได้แล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่เราเลิกกันไปแล้วไม่ได้เป็นอะไรกันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
ไม่เลิก
เออ
ก่อนเฮียจะความจำเสื่อมเราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะเลิกกัน
ไหนหลักฐานโทรตามทนายมาเลยดีกว่า
เอาทนายมาทำไมครับ
ตระกูลเฉินไม่เคยเซ็นสัญญากับใครโดยที่ไม่มีทนายรับรู้ไอ้เรื่องรับปากที่เดียวว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ได้ อยากจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
คนเดียวตัวแสบ
โอ้ย
เฮียเป็นไรอ่ะ เจ็บมากไหมครับ เดี๋ยวเดียวช่วยเองนะครับ
เฮียอาบน้ำไม่ถนัด
แต่เมื่อวานเฮียยังอาบน้ำเองอยู่เลยนะครับ
เอ อเก่งมากลูก
แต่ว่าวันนี้ไว้คนเดียวช่วยเฮียอาบหน่อยสิ
อย่า อย่าหลงกล
มาครับ
น้องเดียว เฮียขอจูบได้ไหม
เดียวคิดมาตลอด ว่าเฮียไม่เคยรักเดียว
เดียวรู้ได้ยังไง ว่าเฮียไม่รักเดียว
เฮ้ยตัดจบแบบนี้เหรอ
เราเลิกกันแล้วครับ
และที่มือเนี่ยอะไรนี่เป็นแหวนเพชรประจำตระกูลเฉินที่สืบทอดกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นเฮียไม่ได้ใจดีขนาดให้เพชรของเฮียกับคนที่จะเลิกกันหรอกนะ
งั้นเฮียก็เอาคืนไปเลย เดี๋ยวไม่เอาแล้วครับ
ลองถอดดูสิเดี๋ยวเฮียจะฟาดให้
ถ้าเฮียอี้ฟาดเดียว เดี๋ยวจะฟาดเฮียกลับ
คนเดียว
ตะโกนทำไมล่ะครับ
คชา
ว่าไงล่ะครับ คุณพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิน
จะดื้อกับเฮียแบบนี้ใช่ไหม
สุดยอด
ได้
ดื้อแล้วส่วนของกันอุ้ย อุ้ยคือดีมาก อ่ะทุกคนคือมันดีจริงๆอันนี้คือแบบมันดีมาก ชอบมากเลยคนเดียวหนูต้องสู้ค่ะ มัมหมีสมัครเป็นมัมหมีน้องนัดแล้วหนูต้องสู้เพราะเฮียอี้ กับเฮียเหลียงคือ เหลี่ยมเยอะมาก เพราะฉะนั้นหนูต้องสู้ค่ะสู้ให้สุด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 ไปเลยแล้วหนูก็แสบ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 ให้มากไปเลยเพราะว่าเขาจะนอกใจแต่ว่าเหมือนไม่ได้นอกใจหนูต้องเข้าใจผิดแต่ว่าไม่เป็นไรหมามีอยู่ข้างหนูอยู่แล้วค่ะ นะคะถ้ามาแล้วก็คือฝากทุกคนไปดูด้วยก็คือมันสนุกมากแล้วถ้าใครอยากจะสนุกแบบต่อเนื่องก็คือทุกคนต้องไปดูนิ่งเฮียก่อนแล้วค่อยมาดู ดื้อเฮีย อืมใช่ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปดูนะคะเพื่อให้แบบได้อรรถรสภาคต่อกันมาเลยหนูเกื้อหนูเกื้อหนูต้องดึงดึงดึงสติคนเดียวด้วยนะเดี๋ยวคนเดียวคิดมากไม่ได้ เพื่อไม่ให้เป็นการ ยาวคลิปยาวไปมากกว่านี้ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตามทุกรายการในช่องดูมันดีนะคะ ก็คือโปรโมทให้เขาเลยจริงๆ คือคือซับเราน้อยกว่าเขาอีกแต่ไม่เป็นไรต้องขอบคุณที่เขาแบบให้ดูคลิปเออดู react คลิปแล้วก็แบบขอบคุณที่ทำคลิปดีๆออกมาทำซีรีส์ดีๆออกมาแล้วก็ทำเพลงเพราะๆออกมาให้เราได้ดู react แล้วก็ฟังกันนะคะ ไปค่ะ ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็คอมเมนต์ลงใต้ล่างได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เราทำอะไร อินี่ขี้คุย ถ้าแบบอยากแบบ เออ มีคำถามอยากให้ตอบหรือแบบ เออ คุยเรื่องอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขี้คุยมาก เป็นคนขี้คุยมาก <laughs> เออ ไปค่ะ เพราะฉะนั้นไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคนตัดมันบ่นเยอะ <laughs> ไปละ แล้วไปเจอคลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย